สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำการใช้ JASP ในการใช้วิเคราะห์ DOE นะครับ วันนี้ก็จะทำ DOE เมนูยอดนิยมก็คือ สอง ยกกำลัง K แบบ Full Factorial Design นะครับ อย่าลืมนะครับมันอยู่ที่เมนูนี้นะ ถ้าไม่มีก็ไปคลิกตัวนี้มาหาเอานะครับ กรณีที่ใครไม่มีมันที่ Quality Control Box ตรงนี้มันถึงจะมีนี้ออกมา เอาละมันมีอยู่สอง step step แรกเรายังไม่รู้จะวางแผนการเก็บข้อมูลยังไง ก็มาที่ตรงนี้ได้ครับ Create Factorial Worksheet อันนี้คือจะ create worksheet ให้เราไปเก็บข้อมูลเฉยๆนะครับ ก็จะมาให้ใส่ข้อมูลแล้วเขาจะ create ให้ มาดูสถานการณ์ตัวอย่างว่าเป็นยังไง บริษัทแห่งหนึ่งต้องการทดสอบนะครับ ต้องการเขาเรียกว่าวิเคราะห์เพื่อจะหาความชื้นที่เหลืออยู่ในผลิตภัณฑ์ของเขา วิศวกรเขารู้ว่า เอ๊ะ มันมีสาม factor นี่แหละ เลยเขาอยากทดสอบสาม factor พร้อมกันเลย factor แรกก็คืออุณหภูมิในเตาอบ factor ที่สองก็คือระยะเวลาในการอบ factor ที่สามก็คือปริมาณน้ำเริ่มต้นในสิ่งตัวอย่าง เขาก็มี factor อยู่สาม factor เขาเลือกการทดสอบแบบสองยกกำลัง K แปลว่าแต่ละ factor จะมีได้แค่สองเลเวล ก็คือต่ำกับสูง ต่ำกับสูง ต่ำกับสูง แล้วก็มีสาม factor ถึงเรียกว่าสองกำลัง K เพราะนั้นเขาจะทำการทดลองทั้งหมด แปด ชุดการทดลอง แต่เนื่องจากว่าเขาต้องการทำสามซ้ำคือสาม replicate เพื่อให้มันมั่นใจว่ากันเถอะเขาก็เลยต้องมีการทดลองทั้งหมด ยี่สิบสี่ การทดลองคือสามคูณแปดเป็น ยี่สิบสี่ เอาละมาให้ JASP ช่วยดีไซน์การเก็บข้อมูลให้ เขาก็จะถามว่า อ๋อ จะให้ซอสตาม run order ไหม ปกติก็ run order เนี่ยครับ แล้วก็มีกี่ factor คือสาม factor A ชื่ออะไร อาจารย์จำได้คือ temp ก็แล้วกันครับ เขียนชื่อย่อก็ได้ temp level ต่ำเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยสิบ level สูงก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ temp แล้วก็เป็น time ใช่ไหมครับ time ก็คือ ห้า นาทีกับ สิบ นาที อันนี้ก็คือ water ก็แล้วกัน ปริมาณน้ำที่เหลือในสิ่งตัวอย่าง ใช้ในสิ่งตัวอย่างก็คือ หนึ่ง ลิตรกับ สอง ลิตร จากนั้นเราต้องมาเลือก full นะครับ เพราะเราใช้ full factorial จากนั้นก็มาใส่จำนวน replicate ตอนนี้เราตกลงกันว่าจะใช้ สาม ซ้ำคือ สาม replicate เขาก็จะ create มาชุดการทดลอง เราก็ไปทดลองตามนี้ แล้วก็ copy ไปใส่ใน Excel เพื่อจะสร้างตารางเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้ติ๊กต่างว่าอาจารย์มีข้อมูลแล้ว เพื่อเป็นการเสียเวลา เพราะอัดคลิปยาวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันโพสต์ไปไป เอาละ DOE หนึ่งอาจารย์มีข้อมูลมาแล้วปุ๊บ อ่า ข้อมูลก็เป็นตามเมื่อกี้นั่นแหละ มี มี temp มี time มี water ก็ทดลองตามนี้เลย ชุดที่หนึ่งเซตตามนี้ได้ค่าเท่านี้ ชุดที่สองเซตตามนี้ได้ค่าเท่านี้ คราวนี้มา analyze ครับ มาที่ปึ้ม Analyze Design ก็คลิกเขาก็จะถามว่าค่า response อยู่คอลัมน์ไหนก็คลิกเข้าไป แล้วตัว factor หรือเขาเรียกว่า predictor นั่นแหละครับ อยู่คอลัมน์ไหน คราวนี้ predictor มันมีอยู่ สอง แบบคือแบบ discrete กับ continue ลักษณะกรณีที่เป็น continue หมดเลยใช่ไหมครับ เพราะ temp เราปรับได้ทุกค่าเลย water ก็ปรับได้ทุกค่าของสเกลก็ใส่ลงมาตรงนี้นะตรงนี้ในโมเดลนะครับ ปกติเขาจะ default เป็น two way interaction เพราะว่าเขามีเหตุผลว่าปกติในระบบจริงๆอ่ะมากกว่า two way ไม่เกิดหรอก แต่ทีนี้ถ้าการทดลองจริงๆเนี่ยเรามีสาม factor สูงสุดมันคือ three way interaction นะครับ คือการคูณกันระหว่างสาม factor ได้นะเราก็ใส่เข้าไปเต็มเลยก็ได้ครับ เพราะอันนี้เดี๋ยวถ้าไม่เกี่ยวก็เอาออก ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ชอบมากคือ plot Pareto เพราะดูเอฟเฟกของมันเวลาไปรายงานมันดูง่าย ผู้บริหารก็จะเข้าใจง่าย และอันนี้เพื่อเช็ค assumption เฉยๆคือ residual check four in one ไอ้ residual check four in one มันจะโผล่มาตรงนี้นะครับ อันนี้อย่า copy ไปรายงานนะครับ อันนี้เป็นการเช็คของตัวเอง ไอ้สิ่งที่ควรจะรายงานคือ Pareto effect นี่แหละ อ่ะ เรามาดูกัน ในผลของ DOE อย่างที่อาจารย์เคยสอนในคลาสก็คือ เขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้ผลว่า factor ไหนมีผลต่อระบบหรือผลต่อ y เท่านั้น แต่ว่าเขาหวังว่าไอ้ factor มีผลต่อระบบต่อ y นะรู้ แต่อยากรู้ว่ามันมีความสัมพันธ์เป็นโมเดลคณิตศาสตร์อะไร ซึ่งมันจะได้ regression model มา นี่แหละคือความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ เราจะรู้ว่า อ๋อ y เท่ากับลบเจ็ดคูณ factor a เอ่อหกสิบลบเจ็ดคูณ factor a ลบสิบคูณ factor b บวกสี่คูณ factor c ลบสองคูณ interaction เอ บี อะไรประมาณเนี้ย เพื่อเป็นสมการที่เรามาใช้ในการคำนวณหาจุด setting หรือหาจุดที่ดีที่สุดต่อไป สมการที่ใช้ใน JASP มันจะเป็น coded สมการนะครับ คือสมการที่เข้ารหัสลบหนึ่งกับหนึ่ง แต่ถ้าเป็น Minitab เขาจะ uncode มาให้เลยใช้สะดวกสบาย แต่ JASP ให้มาตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราใช้ Excel แปลงทีหลังได้ ขอให้ได้สมการมาเถอะ ตรงนี้ก็จะบอกว่าคุณภาพของสมการเราดีขนาดไหนคือ R square adjust ใช่ไหมครับ เต็มหนึ่งนะครับ อันนี้ต้อง ศูนย์จุดเก้าแปด ถือว่าดีมาก ๆ เลย ตรงนี้ก็จะใช้สถิติ test ว่าค่า coefficient คือค่าที่เป็นสัมประสิทธิ์ที่อยู่ในสมการเนี่ย มันมีนัยยะขนาดไหน ไอ้ test นัยยะของมันคือ test ต่างจากศูนย์ ค่าเฉลี่ยที่เกิดขึ้นมันต่างจากศูนย์ไหม ถ้ามันเป็นศูนย์แสดงว่าพจน์นั้นจะโดนคูณศูนย์คูณพจน์นั้นเข้าไปจะไม่มีนัยยะสำคัญ p value ก็จะดูตรงนี้แหละครับ อย่างตัวค่าคงที่ก็อุ้ยน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า คือน้อยกว่าระดับอัลฟาเยอะ แสดงว่าค่านี้มีนัยยะสำคัญแน่ๆ สัมประสิทธิ์ของ factor A คือลบเจ็ดก็น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ สัมประสิทธิ์มันก็มีนัยยะสำคัญ จะเห็นว่า A ไอตัว A C interaction กับ B C เนี่ย ค่า p value มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสดงว่ามันไม่มีนัยสำคัญเห็นไหมครับสัมประสิทธิ์มันน้อยมากๆหรือแทบจะเป็นศูนย์แค่นั้นเอง แต่น่าสนใจตรงนี้ครับ reaction ระหว่าง สาม ตัว A B C มีค่า p value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า อยู่นิดหนึ่งพอดีเลย ก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แสดงว่าตัวละครตัวนี้มีนัยสำคัญนะครับ interaction ระหว่าง A B ในสมการ Effect อย่างเงี้ยที่อาจารย์ชอบเวลา report ผู้บริหารก็คือ มันจะบอกว่าใคร effect แรงกว่ากัน Effect แปลว่า factor ที่เปลี่ยนระดับจากต่ำไปสูงแล้วทำให้ค่า y เปลี่ยนไป อย่าง B เนี่ย B ต่ำไป B สูงทำให้ค่า y เปลี่ยนไปขนาดเนี้ยเยอะมาก แปลว่ามันเอฟเฟกเยอะนั่นแหละครับ A effect น้อยมาหน่อย C ก็ตามลงมาตามลำดับ อันนี้คือเส้นที่จะแบ่งความมีนัยสำคัญตรงนี้ครับ ถ้าเอฟเฟกของใครเกินเส้นแดงแปลว่าอันนั้นนะ significant มีนัยสำคัญแน่ๆ ถ้าต่ำกว่าเส้นแดงแปลว่าตัดมันออกได้เลย ไม่มีนัยสำคัญในสมการนี้ มันก็สอดคล้องกับ p value ตรงนี้ครับ ตรงนี้เอาไป report ได้ ตัวนี้ก็เช็ค residual เฉยๆ คือเช็ค residual คือเช็คเช็ค assumption ของ D O E อะ D O E มี assumption ว่าไอ้จะใช้ได้ก็คือ มันต้องเป็น normal นะ ไม่ใช่ตัวมันเองเป็น normal นะครับ residue มันต้องเป็น normal เขาก็เช็ค normality ก็ออกมาทรงนี้ มันต้องความผันแปรที่เกิดจาก residue ต้องแบบสุ่มนะ ไม่มี pattern ก็ทรงนี้ แล้วความผันแปรก็พอๆกันหมดทุกๆ ย่านนะ ก็จะออกมาทรงนี้ ไม่มีทรงปากแตรปลาฉลามสามเหลี่ยม อันนี้แปลว่าเช็ค assumption เบื้องต้นเฉยๆ เอาละครับ เราก็เอาสมการนี้ไปใช้งานใน Excel ต่อได้ เพื่อจะหาค่าที่ดีที่สุดของการ setting ต่อ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ คลิปหน้าอาจารย์จะมาอัด D O E ยอดฮิตอันดับ สอง คือ Fractional Factorial Design ให้ดูนะครับ สวัสดีครับ